สวัสดีครับกับผมนายสมพรนฤภัยครับ
ครับผมนายกิติหัวจานครับ
ครับคือพวกเราเป็นนักศึกษามาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ศูนย์เรียนทางไกลจังหวัดลำปางนะครับ คือวันนี้จะมา สัมภาษณ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการร้านศูนย์อาหาร ที่ มีขนาดใหญ่แล้วก็เป็นที่นิยมมีเครื่องดื่มอาหารครบครันนะครับ เป็นที่นิยมกับกลุ่มลูกค้าหลาย ๆ กลุ่มในจังหวัดครับถือได้ว่าเป็นร้านระดับต้น ๆ ของจังหวัดลำปางครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับคุณเกียรติพงษ์ แสนสมนะครับ คือท่านเป็นผู้จัดการร้านชีวิตชีวาแห่งนี้นะครับศูนย์อาหารแห่งนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
คือ อยากจะถามเกี่ยวกับขอก่อนอื่นต้องขอ เรียกเป็นอาจารย์ขออนุญาตเรียกอาจารย์ได้ไหมครับ
ครับยินดีครับ
ครับผมก็มีคำถามนะครับ ว่าร้านนี้มีความเป็นมาอย่างไงครับก่อนจะมาเป็นร้านอาหารชีวิตชีวา
ความเป็นมาเหรอครับเบื้องต้นทาง พี่สาวคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของร้านทุกวันนี้นะครับ เขาเป็นธุรกิจส่วนตัวที่บ้านเขาอยู่แล้วคือเบื้องต้นเมื่อก่อนเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างขวางเนื่องจากเป็น ศูนย์บริการสวิตรถยี่ห้อหนึ่งในจังหวัดลำปางครับจึงมีพื้นที่กว้างขวางและทาง พี่สาวคนนี้เองเนี่ยได้เล็งเห็นถึงว่า ปิดตัวกิจการตรงนั้นไปแล้วซึ่งมีตัวเองเนี่ยก็คือไปเรียนต่างประเทศแล้วกลับมาที่ลำปางเนี่ยมาอยู่บ้านตัวเองเนี่ยก็คือว่า อยากจะกลับมาหากิจการอะไรเล็กๆสำหรับตัวเอง ก็คือเริ่มต้นจากทำร้านอาหารเล็กๆตรงรอบด้านนอกโต๊ะเพียง ประมาณ10โต๊ะครับแล้วก็ขยับขยายกิจการด้วยตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
แล้วอาจารย์มีการเลือกหาทำเลที่ตั้งยังไงครับ
ทำเลนะครับทำเลเบื้องต้นที่นี่เนี่ยเป็นทำเลที่เหมาะอยู่แล้วคือแทบจะอยู่กลางเมืองลำปาง บริเวณกว้างขวางที่จอดรถเอื้อเฟื้อต่อการที่จะรับแขกจำนวนมาก ครับ
แล้วอาจารย์มีนโยบายอะไรเกี่ยวกับเจาะกลุ่มเป้าหมายลูกค้าครับจะเน้นลูกค้าประเภทไหนครับที่จะมาเข้าใช้บริการ
กลุ่มเป้าหมายลูกค้านะครับเบื้องต้นที่คุยกับทางพี่เจ้าของร้านเขาเนี่ย ก็คือลักษณะจะเป็น คนวัย ทำงาน นะครับเนื่องจากที่เนี่ยจะมีเปิดตั้งแต่ 11 โมงภายในนี้นะครับภายในห้องกระจกจะเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 6 โมงเย็น แล้วหลังจาก 6 โมงเย็นต่อถึงเที่ยงคืนเนี่ยก็จะเปิดโซนด้านนอกเป็นอาหารและเครื่องดื่ม ครับกลุ่มลูกค้าก็หลักๆก็จะเป็นวัยทำงาน
ครับผม จะมีลูกค้าหลักๆเป็นวัยทำงานนะครับ แล้วมีการเลือกซื้อวัตถุดิบนี้จะเลือกซื้อยังไงอะครับ
วัตถุดิบนี่คือประเภทไหนครับ
ประเภทของเครื่องดื่มหรือของอาหารเนี่ยครับ
อาหารนะครับเพราะหลักของเราร้านเราเนี่ยเป็นอาหารและเครื่องดื่มนะครับเนาะอาหารเนี่ยหลักเบื้องต้นเลยหลักๆก็คือว่า วัตถุดิบนี่สำคัญที่สุดเนื่องจาก วัตถุดิบเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคัดสรรมาเพื่อผลิตอาหารออกมาสู่ผู้บริโภคได้อย่างดีที่สุด ก็คือผู้เลือกวัตถุดิบเองเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นพ่อครัวของร้าน ซึ่งพ่อครัวของร้านเนี่ยจะเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มากว่า 20 ปี แล้วก็คือว่ามาเริ่มงานด้วยกันมาเรียนรู้งานอาหารกันด้วยกันจัดเมนูใหม่ขึ้นมาด้วยกันเนี่ย หลักการเลือกของเขาเบื้องต้นคือว่าจะเลือกชิ้นส่วนที่เหมาะสมสำหรับแต่ละประเภทของอาหาร ครับ
ครับแล้วอาจารย์มี <coughs> ทางร้านเนี่ยครับถ้าแบบมีไปซื้อสินค้าแล้วจะมีทางร้านที่เราไปซื้อเขาจะบริการส่งให้หรือเราไปรับเอง
อ๋อไม่ครับคือในแต่ละวันเนี่ยครับหลังจากจบการขายหนึ่งวันในคืนนั้นเนี่ย ทางพ่อครัวเนี่ยจะมี list รายการออเดอร์สิ่งของที่ต้องการใช้ในวันถัดไป ก็คือว่าจะสั่งตรงไปที่ ตลาดสดทันทีแล้วก็จะมีคนของทางร้านเนี่ยเป็นคนไปรับมา
อ๋อ
นั้นรับมาเก็บมาเตรียมไว้คืนนี้พรุ่งนี้ก็พ่อครัวเข้ามาก็ดำเนินการเตรียมการขายสำหรับวันต่อไป
แล้วอาจารย์เคยมีปัญหาเกี่ยวกับสินค้าที่เสียหายไหมครับ
ปัญหาสินค้าที่เสียหายนะครับส่วนมากตรงนี้จะไม่ค่อยมีครับสินค้าที่เสียหายเนี่ยเนื่องจากทางเราสั่งให้ทาง คนที่จะขายเนี่ยเขาเตรียมสินค้าไว้เราไปเอาเองส่วนมากการเสียหายเนี่ยถ้าเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นจากการขนส่งของทางร้านเองเพราะทางร้านไปรับเอง แต่ส่วนมากเราก็จะเน้นย้ำและกำชับเรื่องนี้เป็นพิเศษก็คือจะไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ครับ
ครับนับได้ว่ามีทั้งคุณภาพและความรอบคอบในการเลือกซื้อสินค้านะครับ
ครับจากขั้นต้นนะครับเราก็ได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาและสถานที่ตั้งนะครับ ผมอยากจะทราบว่าในเวลาตอนที่ไปซื้อของนะครับมีระบบการจัดการแบบ จ่ายเงินกันระบบการจัดการบัญชีอย่างเงี้ยครับเป็นระบบการจัดการยังไงครับ
อ๋อครับ ก็มันจะมีแยกประเภทอยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยการจ่ายตลาดในแต่ละวันอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับเราจะใช้จ่ายเป็นเงินสดในแต่ละวันเลยในตรงนั้นนะครับซึ่งเราจะมี list รายการอาหารและราคาวันหนึ่งการซื้อเสร็จเนี่ยจะมียอดสรุปในใบนั้นเป็นเงินสดอยู่แล้วนะครับ อีกประเภทหนึ่งของทั่วไปในร้านอย่างเช่นวัตถุดิบที่นำมาประกอบอาหารอาจจะเป็นเครื่องเทศเครื่องครัวต่างๆนะครับอย่างเช่นซีอิ๊วน้ำปลาน้ำตาลตรงนี้จะมีรอบการสั่งไปที่ร้าน ประจำร้านหนึ่งเป็นร้านหลักนะครับ ต่อรอบที่การที่เราโทรสั่งเราก็จะ list รายการแล้วเราก็โทรสั่ง เสร็จแล้วปุ๊บ ทางร้านเนี่ยจะเป็นคนนำมาส่งให้ ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็นำบิลมา เป็นใบเสร็จรวมไว้เป็นประมาณ1สัปดาห์เราจะมีการรวบยอดและชำระบิลไปทีละสัปดาห์ก็อย่างเช่นสั่งสัปดาห์นี้เสร็จร้อยไปจนถึงก่อนถึงสัปดาห์หน้าก็จะมีการเคลียร์บิลรอบต่อไปในสัปดาห์หน้าครับ
ครับแล้ว อยากจะทราบว่าคือแบบการระบบการแบบตกแต่งร้านเนะครับการบริการเนี่ยครับคืออยากทราบว่าร้านนี้มีบริการหรือว่าการตกแต่งร้านที่แตกต่างจากร้านอื่นในจังหวัดลำปางยังไงครับหรือแบบ
ครับ แตกต่าง
วิธีดึงดูดสินดึงดูดลูกค้าครับ
สไตล์การตกแต่ง
ครับรูปแบบการตกแต่งร้านเนี่ยส่วนมากต้องยกเครดิตให้พี่เจ้าของร้านนะครับคุณแพรรดิพัฒน์หากิติวัฒน์เนื่องจากร้านเนี้ยเป็นร้านที่มีการออกแบบจากความคิด ส่วนตัวบ้างและในส่วนหนึ่งที่ พี่เจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่เดินทางมีประสบการณ์ในการ เดินทางไปหลายประเทศหลายที่ในประเทศไทย ก็ส่วนมากหลักๆเลยไปปุ๊บที่เขาจะเป็นคนชอบถ่ายรูปเขาก็จะเก็บบรรยากาศของแต่ละ
อ๋อ
ที่หลายๆที่ที่ว่าที่ไหนมีลักษณะเด่น ยังไงก็นำมาไม่ได้ลอกเลียนแบบของเขาทั้งหมดนะครับก็คือนำมาปรับใช้กับ พื้นที่ว่าตรงไหนเหมาะสมควรที่จะทำอะไรเนื่องจากเขาเป็นคนมีประสบการณ์สูงตรงนี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนสนิทที่เขาคนหนึ่งที่ร่วมดูแลร้านด้วยกันเนี่ย ที่เขาก็จะจบทางช่างทางการออกแบบ ก็จะมีเมื่อหัวคิดดีๆกับมีคนที่วางแผนดีมาทำงานร่วมกันเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างก็ ถือว่าออกมาได้ดีครับสำหรับที่นี่
การผสมผสานเนาะหลายๆแบบเข้าด้วยกันหลายๆสไตล์
ใช่ครับใช่ครับส่วนรูปแบบการบริการเนี่ยก็ เป็นหลักพื้นๆนะครับการบริการก็คือหลักบริการ ร้านอาหารทั่วไปแต่ที่เราจะเน้นเป็นพิเศษก็คือว่าสำหรับการบริการคือ เราจะเน้นพนักงานเสิร์ฟเป็นพิเศษในเรื่องของการเข้าหาลูกค้าการดูแลทำความสะอาด
ใส่ใจลูกค้า
ใช่ครับ
แล้วทางร้านเคยมีแบบประสบปัญหาแบบดูแลลูกค้าไม่ทั่วถึงเนี่ยครับแล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขยังไงครับ
มีครับในส่วนนั้นก็คือบางวันอย่างเช่นเป็นวันสุดสัปดาห์วันศุกร์วันเสาร์ ลูกค้าจะเยอะเป็นพิเศษแล้วอัตราส่วนการดูแลลูกค้าเนี่ย เด็กเสิร์ฟคนหนึ่งจะดูแลโต๊ะ ประมาณ8 ถึง 10โต๊ะถ้าในวันที่ลูกค้าเยอะจนเต็มแม็กซ์ทุกโต๊ะของร้านนะครับก็จะมีการ ไม่ เขาเรียกว่าไงครับก็คือว่าจะเป็นการเข้าหาลูกค้าอย่างเช่นถ้าสมมติกรณี ลูกค้าที่อยู่ในจำนวนที่พอจะดูแลได้เนี่ย เราจะให้เด็กเสิร์ฟเนี่ยเข้าไปชงเข้าบริการอย่างต่อเนื่องแต่ถ้าถึงขีดสุดที่ว่าลูกค้าเยอะจริงๆไม่สามารถบริการจุดนั้นได้จริงๆ อย่างน้อยเราก็จะไม่ให้ ของหรืออาหารหรือเครื่องดื่มบนโต๊ะนั้นขาด ก็คือว่าจะมีเข้าไปถามแล้วก็จะเติมเต็มตรงนี้ให้ลูกค้าอยู่เสมอเพื่อที่ว่าลูกค้าจะไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังว่าสินค้าหรือสิ่งที่ต้องการบนโต๊ะหมดตรงนี้ก็เป็น หลักเรื่องหนึ่งที่คิดว่า นำมาใช้บริหารร้านกับระหว่างเด็กเสิร์ฟกับลูกค้าได้ดีครับ
แล้วการตอบรับจากลูกค้าที่แบบจากกลุ่มเป้าหมายเนี่ยครับ ไม่ทราบว่าแบบ ได้ความตอบรับดีแค่ไหนครับ
ครับตอนนี้ถือว่าได้การตอบรับดีครับเนื่องจากเราการันตีได้เลยว่าวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยการมาที่นี่เนี่ย ถ้ามาเกิน3 ทุ่มขึ้นไปเนี่ยเราลูกค้าอาจจะไม่มีโต๊ะนั่งเนื่องจาก ลูกค้าที่พอทราบอยู่แล้วว่าที่นี่เนี่ยมีคนใช้บริการเยอะก็จะมาแต่หัวค่ำ ครับแล้วคือการเช็คในส่วนตัวหนึ่งเกี่ยวกับลูกค้าเนี่ยคือ ในตัวผมเองเนี่ยก็จะเข้าหาลูกค้า ถามปัญหาเบื้องต้นว่าอย่างเช่นวันนี้เป็นไงครับมีอะไรขาดตกบกพร่องอะไรเงี้ยคือเราจะถามไถ่ตรงนี้ลูกค้าตลอด เราก็จะได้ข้อมูลโดยทันทีวันต่อวันจากลูกค้า feedback กลับมาหาเรา
ครับแล้วสุดท้ายนี้อยากจะฝากโปรโมชั่นดีๆหรือว่าอาหารอร่อยๆอย่างเช่นโปรโมชั่นแนะนำหรือเมนูแนะนำที่ลูกค้าสั่งแบบทุกโต๊ะมาจะต้องสั่งเนี่ยครับมีไหมครับแบบมีมาแบบมาร้านนี้ต้องสั่งนี้นะแบบไอเมนูนี้คือเมนูยอดฮิตนะ
ครับที่เป็นหลักของเราตอนนี้นะครับก็คือร้านเราชื่อชีวิตชีวานะครับจะมีเมนูหลักที่ว่าประจำของร้านเลยคือ ไก่ชีวานะครับแต่ขอปิดไว้ว่าเป็นอาหารในรูปแบบลักษณะไหนแต่ส่วนมากถ้าลูกค้ามาเราจะนำเสนอให้ present อาหารตัวนี้ให้ลูกค้าก่อนเนื่องจากเป็นอาหาร ที่ว่าค่อนข้างจะเป็นสูตรลับของทางร้าน ครับแล้วตอนนี้ก็มีเมนูใหม่เพิ่มมาอีกหลายรายการครับ เช่น สลัดกุ้งกระทงนะครับ ไก่ตะกร้าแหนมฟ้าตรงชื่ออาจจะแปลกหน่อยนะครับแต่คือว่ารับรองว่า ถ้าได้มาลองชิมแล้วเนี่ยจะต้องติดใจ
เป็นชื่อของอาหารแบบเป็นสไตล์ของร้านเองไม่ได้ไปลอกเลียนที่อื่นมา
ครับใช่ครับ
ก็เลยแปลกๆไปหน่อย
ครับ
แต่รับรองคุณภาพและรสชาตินี่รับรองเป็นที่นิยมมากกับกลุ่มลูกค้าครับ
ครับ ครับถ้าสมมุติมีงานจัดเลี้ยงงานอะไรสามารถแจ้งกับทางผมได้ก่อนผมจะมีส่วนลดในค่าอาหารอย่างเช่นวันเกิดงานจัดเลี้ยงต่างๆตัวเนี้ยครับก็มี จะเหมาโต๊ะหรือจะ ใช้บริการ เป็นหมู่คณะหรือว่าจะปิดโซนอะไรเงี้ยก็ตรงนี้มีบริการให้ครับ
ครับผมทั้งมีทั้งบริการหลายๆรูปแบบนะครับ แล้วครับและสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณ กิตติพงษ์แสนสนนะครับผู้จัดการร้านและขอขอบคุณร้านชีวิตชีวาที่เอื้อเฟื้อใน
ครับผม
สถานที่ในการถ่ายทำสถานที่และให้ข้อมูล กับเรานะครับเพื่อไปใช้ ต่อเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนวิชา เชิงการจัดการจัดซื้อธุรกิจค้าปลีกนะครับ ต้องขอขอบพระคุณคุณกิตติพงษ์มากครับ
ครับผมขอบคุณครับผมครับยินดีครับ
สวัสดีครับ